สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตเรื่องของที่ประชุมสภากันนะคะ Bernie Sanders นะคะที่เป็นหัวหน้าในแผนกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งต่อไป เมื่อวานนี้ได้มีการบอกว่าจะมีการทบทวนโปรแกรมทั้งหมดนะคะ ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างมากมายนะคะ ในเนื้อหารายละเอียดของแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจตัวนี้ แล้วก็โปรแกรมต่างๆที่จะใส่เพิ่มเข้าไปในแพ็กเกจ 3.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะก็จะมีการกล่าวถึงวิธีการที่จะมีค่าใช้จ่ายนะคะที่จะเกิดขึ้นในแพ็กเกจนี้ แล้วก็เน้นย้ำถึงเรื่องภาษีที่จะนำมาใช้จ่ายในงบประมาณ รวมถึงสิ่งที่สำคัญในรอบนี้นะคะ ก็คือทางวุฒิสมาชิกของทางพรรคเดโมแครตมากกว่า 100 คนนะคะ เรียกร้องให้มีการปรับปรุงสินเชื่อที่อยู่อาศัย การขยายภาษีเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของคนที่มีรายได้ต่ำ เพื่อที่จะนำมาใส่ในแพ็กเกจ 3.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นการนำมาพัฒนาเศรษฐกิจ การขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ การเติบโตของงานที่เพิ่มมากขึ้นตลอดจนการศึกษาและก็สุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ ทางด้านของวุฒิสมาชิกรอนไรเดนนะคะ ได้เปิดเผย ถึงข้อเสนอนี้นะคะในการพุ่งเป้าไปที่การจะทำให้ที่อยู่อาศัยเนี่ยถูกลงนะคะ คนเร่ร่อนก็จะน้อยลง ซึ่งเขาก็ได้กล่าวว่าสิ่งนี้เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของที่อยู่อาศัย ที่สามารถทำให้ผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ สามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้มากขึ้นในสหรัฐอเมริกาค่ะ เรื่องของที่อยู่อาศัยนี่นะคะ กลายเป็นประเด็นในวันนี้ก็เนื่องมาจากว่าราคาบ้านในสหรัฐอเมริกาในวันนี้นะคะ ถือว่าเพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ในปีนี้ค่ะ แล้วก็มีปัญหาการขาดแคลนสำหรับคนที่มีฐานะยากจน หรือว่าคนที่เป็นส่วนล่างของตลาดที่อยู่อาศัยนะคะ ที่เขาต้องการจะซื้อบ้านหลังแรกเนี่ย กลุ่มนี้ไม่สามารถที่จะเข้าถึงการซื้อบ้านได้ จากราคาที่พุ่งสูงขึ้นรวมถึงเงินดาวน์นะคะ ที่ไกลเกินกว่าที่กลุ่มนี้จะเอื้อมถึงค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะ นักวิเคราะห์ด้านที่อยู่อาศัยอย่างมอร์แกนสแตนลีย์นะคะ ได้คาดการณ์ว่าสิ้นปีนี้ ราคาบ้านจะเพิ่มขึ้นอีก 9% นะคะ เมื่อเทียบกับต้นปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากการคาดการณ์ก่อนหน้านี้ 6.5% ค่ะ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดนะคะ ยังไม่ได้มีรายละเอียดที่ลงลึกในขณะนี้นะคะ เพียงแต่ว่าเป็นการนำเสนอจากทางพรรคเดโมแครตนะคะ ที่มีมากกว่า 100 คนที่เห็นพ้องต้องกันกับเรื่องนี้ค่ะ รวมไปถึงส่วนของ Reconciliation Budget นะคะ ที่เป็นงบประมาณจะตัดยอดในวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ ทางเดโมแครตเนี่ยเขาต้องการให้มีการเสร็จสิ้นกันภายในเดือนกันยายน แล้วก็คาดว่า ในส่วนนี้นะคะจะมีการนำมารวมไว้ในนาทีสุดท้าย เหมือนอย่างที่เคยทำมาในแผนกระตุ้นเศรษฐกิจชุดก่อนๆนะคะ ซึ่งเขาต้องการให้ทางพรรคเดโมแครตทั้งหมดเนี่ยเห็นชอบด้วย แล้วก็จะได้ผ่าน reconciliation process นี้ไปได้ค่ะ ส่วนทางฝั่งของมิตช์ แมคคอนเนลนะคะก็ได้มีการออกมาเตือนว่าเรื่องทั้งหมดที่อยู่ในวาระการประชุมเนี่ยฟังเหมือนจะดูดีค่ะ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือการเก็บภาษีจากทุกส่วนที่มีผลต่อเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็จะเป็นการเพิ่มวงเงินหนี้ให้กับประเทศอีกด้วย ทางด้านของวุฒิสมาชิกเควินแมคคาซีนะคะ ก็เป็นผู้นำของทางฝั่งริพับลิกันเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งเขาก็มองว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องเพิ่มเพดานหนี้ให้กับรัฐบาลนะคะ ในเรื่องนี้นะคะก็อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่าทางฝั่งริพับลิกันเนี่ยเขาไม่ชอบในเรื่องของการขึ้นภาษีภาคธุรกิจนะคะ และเขาเองก็ไม่ได้มีการเห็นด้วยกับในเรื่องของการขึ้นภาษีของผู้ที่ทำรายได้สูง หรือว่ามหาเศรษฐีของสหรัฐอเมริกามาตั้งแต่แรกนะคะ ส่วนในเรื่องของเงินช่วยเหลือรอบที่ 4 นะคะ ในรอบนี้เนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงเลยนะคะ ในขณะนี้มีแต่เรื่องของภาษีเด็กนะคะ ที่อาจจะมีการขยายเวลาไปถึงปี 2025 ค่ะ ส่วนในเรื่องของประกันสังคมนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมีรายละเอียดแค่ส่วนของเงินเกษียณนะคะ แล้วก็ผู้ทุพพลภาพ รายละเอียดก็คือจะมีการคาดการณ์ว่าจะปรับขึ้น 4 เท่านะคะ ในเรื่องนี้นะคะที่ประชุมสภาเนี่ยเขาได้พูดคุยกันมาตั้งแต่ช่วงของต้นเดือนที่แล้วนะคะ จะเห็นได้จากข่าวเก่าๆของทางช่องที่นำเสนอไป แต่ยังไงเนี่ยเชอรี่จะคอยติดตามถึงส่วนอื่นๆของประกันสังคมเพิ่มเติมอีกนะคะ ถ้าหากว่ามีการอัปเดต ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะคะ รายละเอียดในเรื่องนี้ก็คือ การคำนวณค่าครองชีพของโคล่านะคะ จะมีการปรับวิธีการคำนวณในปีหน้า โดยเป็นการคาดการณ์ว่าจะปรับสูงขึ้นถึง 6.1% นะคะ ซึ่งยังคงต้องรอดูผลข้อมูลของเรื่องของค่าครองชีพ แล้วก็ค่าน้ำมัน ค่าอาหาร หรือว่าสินค้าราคาข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่มีสูงขึ้น แล้วก็ภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นของสหรัฐอเมริกาค่ะ ตัวเลขนะคะ โดยหลักๆเนี่ยที่จะออกมาอีกครั้งหนึ่งก็จะออกมาในเดือนตุลาคมนะคะ แล้วก็ในตัวเลขในวันนี้ก็คือ 6.1% เนี่ยเป็นตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการนะคะ แล้วก็ถือว่าเพิ่มขึ้น 4 เท่าจากของเดิม ซึ่งปัจจุบันก็คือ 1.3% สรุปคร่าวๆก็คือส่วนนี้นะคะ ผู้สูงอายุผู้ทุพพลภาพนะคะ จะได้รับครอบคลุมในส่วนนี้โดยมีประชาชนราวๆ 60 ล้านคนนะคะ จะได้รับผลประโยชน์ในส่วนนี้ด้วยค่ะ เมื่อเราพูดถึงเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ที่มีราคาสูงขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยราคาน้ำมันรถมือสองแล้วก็มีการขาดแคลนชิปนะคะ อีกทั้งเรื่องของราคาค่าจ้างแรงงานที่ขาดนะคะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีการขึ้นค่าจ้างนะคะ เพื่อจูงใจให้พนักงานกลับเข้ามาทำงาน และสุดท้ายเนี่ยต้นทุนก็จะอยู่ที่ผู้ประกอบการนะคะ ที่จะต้องรับภาระในส่วนนี้ แล้วก็ส่งผ่านมายังราคาสินค้าที่จะปรับเพิ่มขึ้นอีกทีหนึ่งจนกลายเป็นวงจรแล้วก็เกิดภาวะเงินเฟ้อค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ ธนาคารกลางเท่านั้นนะคะ จะเป็นผู้ที่แก้ปัญหานี้ได้ในเรื่องของการควบคุมภาวะเงินเฟ้อให้อยู่ ซึ่งเราก็รอผลนะคะของการประชุมประจำปีของทางเฟดหรือว่าธนาคารกลางนะคะ ซึ่งสรุปว่า นายเจอโรม พาวเวลนะคะประธานธนาคารกลางเนี่ยได้ระบุว่าในเรื่องของการค่อยๆถอน QE ออกหรือว่าการที่จะค่อยๆปรับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะในขณะนี้เนี่ยยังไม่รีบขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ เพราะเขามองว่าเศรษฐกิจสหรัฐในตอนนี้นะคะกำลังดีขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพาการสนับสนุนของทางเฟดนะคะ และก็มีรายงานจากกระทรวงพาณิชย์นะคะที่ออกมาบอกว่าค่าใช้จ่ายส่วนบุคคลของผู้บริโภคสหรัฐตอนนี้นะคะเพิ่มขึ้นสูงถึง 3.6% นะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นถึง 0.3% เมื่อเทียบกันเป็นรายเดือนนะคะของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา รวมถึงรายได้ส่วนบุคคลก็สูงขึ้น แล้วก็กำไรของบริษัทในสหรัฐอเมริกาตอนนี้เนี่ยก็มีตัวเลขที่สูงขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะนักเศรษฐศาสตร์เขาเคยคาดการณ์ไว้ว่าสัดส่วนนี้นะคะจะต้องลดลง เพราะว่าการระบาดของโควิดสายพันธุ์เดลต้าในขณะนี้เนี่ยสูงมาก แล้วก็ผลการรายงานทั้งหมดในเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็จะทำให้เห็นว่าการระบาดของโควิด -19 นะคะจะเป็นสถานการณ์ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะส่งผลกระทบเล็กน้อยต่อเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาค่ะ สรุปก็คือในการขยายตัวของเศรษฐกิจนะคะมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องมาจากรอบแรกนะคะซึ่งรอบนี้เนี่ยเป็นไตรมาสที่2นะคะการบริโภคการลงทุนเนี่ยมีเงินสะพัดมากกว่าที่คิดไว้จากในตอนแรกนะคะและที่สำคัญเนี่ยจะต้องยอมรับว่าเรื่องหลักๆนะคะก็มาจากมาตรการการแจกเงินของทางภาครัฐบาลแล้วก็การรณรงค์ให้มีการฉีดวัคซีนค่ะ ส่วนในเรื่องของการรณรงค์ให้มีการฉีดวัคซีนในสหรัฐอเมริกาในขณะนี้นะคะทำให้ทางรัฐนิวยอร์กนะคะได้มีการประกาศให้ครูแล้วก็พนักงานได้รับการฉีดวัคซีนภายในวันที่ 27 กันยายน ก็เลยทำให้ครูแล้วก็สมาชิกสหภาพที่ทำงานในโรงเรียนเนี่ยออกมาชุมนุมประท้วงค่ะโดยมองว่าการเข้ารับการฉีดวัคซีนนะคะเป็นเสรีภาพทางการแพทย์ที่แต่ละคนนะคะจะตัดสินใจว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนหรือไม่ได้รับการฉีดวัคซีนค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่เรานำมาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่กดติดตามนะคะสามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่คอยรับฟังข้อมูลข่าวสารเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ